ครับ ไปก่อน
เหนียวกขอหกใหม่
แมน
ห้ากิโลกี่ถุงคะ เจ็ดสิบถุง
แมน
มีบ่ทางงานเนาะ
นี่บ่
มีมีมีคิดว่ามีคิดว่าได้อยู่ ยี่สิบสี่
ก่อนตอนนี้
แปดพันสี่ร้อยบาทค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพันห้าค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับนี่ก็ ขึ้นของนะครับ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค หนึ่งสองสาม สามสี่ ห้าอีกสอง หมดเจ็ดสิบข้าวมีไข่นะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่แต้วเยอะ พี่แต้วอเมริกาแล้วก็ FC ของพี่แต้วนะครับ ที่ร่วมสมทบ ให้บ่าวถินซื้อข้าวแล้วก็ไข่ แล้วก็มีนมด้วยนะครับ เอามาแจก ชาวบ้านกวนบุญผู้ที่ยากไร้นะครับ บ่าวถินก็ได้ซื้อมานะครับจำนวนก็น่าประมาณสักสี่สิบแผงแล้วก็มีนมด้วยนะครับในจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยครับผมโอเคนะครับ ถึงจะได้ขนลงนะครับตอนนี้ก็ขนลงเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะ เพราะว่า เราจะได้แบ่ง ว่าแอบบ้าง นะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ง่ายมากเลยเขาจะเอาลง ขอบคุณครับป้า โอเคเลยครับนี่ น่านเห็นบ่ อันนี้ทีมทีมมาแต่ว่าเด้อนี่เอากองกองเสื้อเดียวเลยฮะ พ่อพูดเลยโอ้โหเก่งแห้งเก่งแห้ง ขอบคุณครับอันนี้ได้บุญได้กุศลได้นี่ฮะ อันนี้นะ
พวกเราที่มาเป็นเถิดเลยนี้ พระเจ้าว่าห้ากิโล
ห้า
อันนี้จะเป็นในถุงนั่น
เออเป็นถุงถุงละห้าโล
เข้าก็ขอ เออเพิ่นมาขาย
เอามาอันนี้ได้บุญได้กุศลน้ำกันนะนี่ขอบคุณเลยครับ ชาวบ้านมาช่วยบ่าวถินวันนี้ เนี่ย อันนี้ที่มาจากวัดหลวงปู่ได้เหรอ มาจากวัดหลวงปู่ นะครับขอบคุณหลายๆเลย อ่า นั่นโอ้สุดยอดสุดยอด
ได้เอาพูดก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เอาละเอาเลยเดี๋ยวสู้กำลังนี่รถกันจะสู้
เลี้ยง ตานี่ก็บอกเขาพูดก่อน
เฮ้ยเอาแม่ รถเบียร์เราเดี๋ยวร้อยคาราบาวเนี่ย ไอ้โท ตำรวจเสือมาเดินเนี่ยเอาไป เอาโท
เอา
ฮะ
เอาลูกเอาลูก
เฮ้ย
มา
กูก็ไม่ได้บุญแล้วแบบนี้อ่ะ
ได้
โอ
ได้ได้ได้
้ย ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
เออ นี่เรื่องเขานะ
ขอบคุณหลายๆนะโทษเด้อ ทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีเออขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับเมื่อกี้ก็ ชาวบ้านกวนบุญนะครับพอดีเขามาจากไปช่วยงานวัด ผ่านมาเจอบ่าวถินก็เลยช่วยยกลงโอ้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับงั้นบ่าวถิน ตั้งหลายกระสอบเนาะเจ็ดสิบกิโลเจ็ด ถุงเจ็ดกระสอบเนี่ยตายเลยครับกระสอบละห้าสิบกิโลเนี่ย นะพอดีเป็นบุญเป็นกุศลอ่ะได้บุญได้กุศลน้ำกันเนาะเพิ่นกับโมฮูจักว่าบ่าวถินต้องเอามาแจกก็คือเอามากันเอาไว้แจกชาวบ้านเขาเนาะครับมื้ออื่นมื้อนี้คือสิบท่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวถินต้องไปบ้านป้าถอนที่เพราะว่าของไปบ้านป้าถอนนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับ FC คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณเนอะครับพี่แต้วแล้วก็ขอบคุณ FC ทั้งพี่แต้วนะครับที่อ่าออกค่าซื้อข้าวซื้อไข่แล้วก็บวกทำนมเนี่ยเนาะโอเคแล้วก็ทั้งพี่ต้อยจ๋าพี่ต้อยเยอรมันแล้วก็ พี่นิดนำขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ได้บุญได้กุศลสาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับผม